สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านของคุณมี่นะครับ บ้านอย่างสวยเลยครับ วันนี้เราจะพาไปดู คุณมี่เขาต่อยกับคู่อริครับ แต่วันนั้นคุณมี่เขาต่อยกับคู่อริไปแล้ว คุณมี่เขาไม่ได้ถ่ายให้ครับ แล้ววันนี้เราจะพาไปดูคุณมี่ต่อยกระสอบทรายนะครับ เพื่อซ้อมจะไปต่อยกับคู่อริอีกครั้งนะครับ ไปดูเลยครับ รอแป๊บนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ได้มาถึงคุณมี่แล้วนะครับ นี่ครับเขาต่อยมวยอย่าง หนักเลยนะครับ ดูนะครับ เขาต่อยเพื่อจะไปชกกับคู่อริอีกครั้งนะครับ ดูครับ เขาต่อยอย่างแรงสุดแรงเลยครับ กระสอบทรายนี่กระเด็นเลยนะครับ ดูนะครับ เขาต่อยอย่างมันเลยครับ กระสอบทรายกระเด็นเลยครับ และนี่ก็คือในบ้านของเขานะครับ ดูนะครับ ผมให้ดูนะครับ ดูครับ อันนี้คือบ้านของเขาเองนะครับ ของคุณมี่นะครับ อันนี้ และอันนั้นคือ อันนี้คือ บ้านของลุงเขานะครับ ดูนะครับ บ้านตรงนั้นนะครับ และอันนี้คือบ้านของป้าเขานะครับ เขาอยู่เป็นคนละบ้านเลยนะครับ และนี่คือบ้านของคุณยายคุณมี่นะครับ ดูนะครับ บ้านใหญ่โตครับ มีต้นไม้ปลูกไว้ด้วยครับ แล้วมาดูคุณมี่ต่อครับ และดูต้นไม้ที่คุณมี่ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้เพียบเลยครับ เขาเลี้ยงงูไว้ในนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ในโอ่งนี้ครับ แต่ผมไม่อยากเข้าไปดูเลยครับ กลัวฉกตานะครับ ตอนนี้คุณมี่เขาได้ซ้อมมาเยอะแล้วครับ ซ้อมมาตั้งแต่เช้า มาถึงบ่าย มาถึง4 โมงนะครับ เขามาซ้อมอีกทีครับ ต่อยอย่างแรงครับ ดูนะครับ จ่อ นี่ครับ ดูนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นการฝึกซ้อมที่จะไปต่อยกับคู่อริครับ ที่ไหนที่บ้านคุณมีกระสอบทรายหรือไม่มีนะครับ หรือที่บ้าน คนอื่นนะครับ หรือบ้านเพื่อนก็ได้นะครับ
ไม่ ต่อยมา
ขอเพื่อนต่อยก็ได้ครับ
ตั้งแต่เช้าเลือดออกเลย
คุณมี่เขาเลือดออกครับ เขาต่อยอย่าง แรงเลยครับ เขาต่อยจนเลือดออกเลยครับ ตอนนี้เขาได้ต่อยอีกแล้วครับ เขาไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับ ดูครับ เขาต่อยจน
ให้ไปเอาผ้า
เหงื่อออกเลยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ
ไปเอาผ้าไหมหน่อยดิไปเอาผ้าไหมหน่อยครับไปเอาผ้า
ครับเดี๋ยวผมไปเอาผ้าให้ครับ เอ้ยคุณมี่ครับ ผมถามอะไรอย่างหนึ่งครับ ผ้าอยู่ตรงไหนครับ
ในช่องฟิต
โอเคครับ เดี๋ยวถามอีกอย่างนะครับ เอาไปแช่ในช่องฟิตทำไมครับ
พัดไปพ่อมึง
เฮ้ยไปแล้วกู นะครับ จะเข้าไปหยิบ ดูนะครับ เดี๋ยวดูตู้เย็นเขา อันนี้คือห้องน้ำนะครับ นี่ตู้เย็นครับ ดูนะครับ อย่างสวยเลยครับดู เขามีใน ควันออกมาด้วยครับ ดูครับ นี่นะครับ นี่ครับ คือผ้าของเขาครับ เขาบอกให้ผมแช่นะครับ ไปดูเลยครับ ไปดูคุณมี่ชกอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเอาผ้าไปให้เขานะครับ มาแล้วครับคุณมี่ครับ คุณ
แข็งโป๊กอะ
มันแข็งใช่ไหมล่ะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ เย็นหน้าเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณมี่เขาได้ต่อย อย่างมันเลยครับ
เหนื่อย
ตอนนี้ครับมี่เขาเช็ดหน้าครับ
เราน้ำเขียวมาให้หน่อยดิครับ
โอเคครับ
อยู่หลังบ้าน
โอเคครับ
ผมมาไม่อยาก
โอเคครับ ตอนนี้ นี่จักรยานป้าเขานะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ที่ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่นะครับ มีต้นกล้วยต้นอะไรด้วยนะครับ และนี่คือน้ำเขียวของเขาครับ ปิ๊กเก็บ และ อันนี้คือ มะยมของเขานะครับที่เขาจะนำไปขายนะครับ ผมดึงลงมาให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ มะยมนะครับ เขาจะเอาไปขายลูกหนึ่งสักประมาณ1 บาทครับ แต่ถ้าลูกใหญ่นะครับ เขาขาย2 บาทนะครับลูกเล็กเขาขาย1 บาทครับ ผมพาไปดูเขาชกหน่อยครับ เราจะไปดูคุณมี่แล้วครับคุณมี่ตอนนี้เขากำลังชกอยู่นะครับ นี่ครับน้ำคุณมี่นะครับ ตอนนี้เขาตากผ้าอยู่นะครับ ตอนนี้เขากำลังกิน โหอย่างเทพนะครับตอนนี้ เขาโยนฝาทิ้งนะครับ ฝาอยู่ตรงนี้นะครับ เขาโยนทิ้งเลยนะครับ ท่านผู้ชมดูครับ ฝาที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ
เอาฝามาให้ผมด้วยครับ
อ้าวแล้วคุณทิ้งทำไมครับ นี่ฝามีรหัสอยู่ใต้ฝา เอาไปนะครับ เสร็จยังครับคุณมี่ ตอนนี้เขายังชกอีกนะครับเขายังกล้าชกอีกนะครับ ตอนนี้ เขาก็ได้เช็ดหน้าอีกทีนะครับ ตอนนี้ เขาได้เป่าผ้าครับ โอ้ยและตอนนี้เขาได้ เอาผ้ามาวางไว้บนไหล่ผมนะครับ เขาก็ต่อยอย่างมันเลยครับ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคู่อริผมครับ อีกคลิปหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมขอพักคลิปนี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
บายบายไปแล้วครับ